มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย ดอกซอนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แค้น ดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหินดินมาเสิร์ฟพี่พี่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่เวทีอินดี้เสียงทองครับ
ค่ะแล้ว
ต้องสวัสดีคนนี้ด้วย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ส
ะ
ครับ
วัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้นะคะก็เป็นแบบบทเพลงสนุกสนุกจังหวัดโจโจนะคะ จากนักร้องหน้ามนต์คนน่ารักอ่ะโตโน่เดอะสตาร์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม และนี่ก็เป็นเพื่อนๆจากบ้านของผมเองครับ ครับ
ดูเป็นเพื่อนเหรอคะหน้าตาแบบ
นี่มาช่วยขนกระสอบทรายใช่ไหม
ใช่อ๋อใช่
ถูกต้องครับผมครับ ครับผม
เห็นหน้าตาตี๋ๆอย่างนี้นี่นะเป็นคนอีสาน
หารู้ไหม
ครับผม
ว่าคนอีสาน
ใช่ หน้าตาแบบว่า
จริงๆแล้วคุณพ่อเป็นคนฝรั่งเศสนะครับ
จากไหนครับยังไงยังไงฮะ
อ๋
แล้ว
ครับฮะ
คุณแม่เป็นเบลเยียม
อ
แต่ว่า
โอ
ครับครับ
ครับผ้มมาคลอดผมที่ขอนแก่นครับผม
โอ้
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
สำเนียงก็เลยออกมาอย่างนี้ ครับผมใช่ใช่ครับผม
เนี่ย
ครับ
ตกลงเป็นความจริงใช่ไหมครับเนี่ยที่พูด
ผมไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อ้าว
ผมเป็นคนขอนแก่นครับ
ฮะฮะฮะ เราก็
เป็นคน
คือ
เชื่อคนง่ายเนาะใช่
เชื่อคนง่ายใช่ ใจง่ายด้วยใช่ไหม
เราก็
ไม่ใช่เชื่อคนง่ายอย่างเดียว
ใส่ซื่อใส่ซื่ออย่าทำแบวแบ
ครับผม
ซื่อ
วไว้ทำแบวแบวไว้
ครับผม
เมื่อกี้ร้องเพลงสนุกมากเลย
ครับ
จีหอย
อ่า
ครับ
อ่า
ชอบ
ผมนี่เต้นเก่งมากเลยนะครับ
เออมันไม่รู้จัก
เต้นอีกทีดิเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้
มันไม่ได้ตั้งใจมันออกมาเองอ่ะเมื่อกี้
ผมชอบลายโซโล่ของพี่มากเลยครับสุดยอดมากเลย
ฮะ ขอบคุณมากครับสายยังไม่ได้เสียบเลยฮะ
อ้าว
ก็ว่าอยู่เล่นได้ยังไงไม่มีอะไร
เลยครับโอ้
ได้ข่าวว่าชอบทานจี่หอยด้วย
อืมใช่ไหม
<laughs> ก็เคยกินนะครับ
หัวเราะก่อนนะทำไมฮะแต่ไม่ชอบ
อืม
เคยกิน อร่อยดีครับ อยู่ที่น้ำจิ้มครับทีเด็ดของการจีหอย
อ๋อกินแต่น้ำจิ้มไม่กินหอย
อ๋อ
ใช่
เอาข้าวเปล่ามาคลุกนะรวมลงไปแล้วผักกิน
อ๋อ เออ
ที่เหลือทิ้งไว้หมดเลย
ครับผม
โอ
กลับบ้านไป
้
ครับผม
สวัสดี
ครับอย่าเพิ่งครับ
ยัง
ครับผมขออยู่นานๆหน่อยครับ
<laughs> ยังอยู่ต่อ เออแล้วเป็นคนแบบว่าชอบ
ครับผม ครับ
อาหารอีสานโดยเฉพาะป่ะคะ
ใช่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบทานอาหารอีสานมากครับ
พวกเราก็ชอบอาหารอีสานกันหมดนะ
อืมใช่มีอะไรซกเล็ก
ครับผม พวกส้มตำพวกอะไรเงี้ยนะครับ มัน รสชาติมันหา
เมนูอะไรที่อร่อยที่สุด
ใช่เมนูโปรด
โอ้
เมนูโปรดของผมเนี่ย ผมชอบลาบปลาดุกครับแล้วก็พวก
เป็น verb เป็น verb
อร่อยเนาะแกงอ่อม
อ่อมไก่อะไรเงี้ยครับ
อ่อมกบ
ผมกินไม่เป็นครับกบ
เฮ้ยกบก็เหมือนไก่
โอ้ตาย
คือคุณแม่ผมเนี่ยชอบกินกบมาก แต่ว่าผมว่ามันไม่รูปร่างมันไม่ค่อย
อ๋อเอาแบบ
น่าทานเท่าไหร่ครับ
อ่ะ วันนี้
เรามีเมนูอีสานแซ่บๆใช่
มี
เดี๋ยว
ไหม
ผมมาที่ทำอะไรครับ
ได้ทำได้กินแน่นอนวันนี้เมนูเราตื่นเต้นรับรองแน่นอนว่าเป็นอาหารอีสานที่ไม่ธรรมดา
ไม่บอกอยากรู้ต้องรอดู ตื่นเต้น ใช่
นึกว่าจะได้ทำไก่งวง
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเมนูอาหารอีสานแซ่บๆนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมอะไรดีๆก่อนค่ะ